พิชิตชัยมงคล เห็นภาพอุ๊งอิ๊งเอากระเช้าไปเยี่ยมทหาร ทหารบอกว่านายกครับ ส่งน้ำดื่มไปให้เพื่อนๆผมนะครับ มันร้อน น้ำดื่มไม่พอ อีเหี้ย เรื่องแค่นี้มึงต้องให้ทหารบาดเจ็บบอกมึงเหรอ มึงเคยถามไถ่ทุกสุขของเขาไหม ทหารที่ยืนประจันหน้าอยู่ชายแดนลาดตระเวนอยู่ชายแดนเพียงเพราะมึงกับลุงมึง บอกว่าพวกเขาเป็นฝ่ายตรงข้าม บอกว่าพวกเขาพูดเอาเท่ ต้องให้ทหารบอกเหรอว่าไม่มีน้ำดื่มเพียงพอ ในเวลานี้ก็ไม่มีรัฐมนตรีกลาโหมด้วย มีรัฐมนตรีช่วยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์มึงก็ใช้งานเขาทุกอย่างตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ น้ำท่วมเชียงรายไม่ใช่พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เหรอที่ไปอยู่กับประชาชนที่นั่นเป็นเดือนๆลุยน้ำทุกวันกับลูกน้องที่เป็นทหาร สั่งการหมด ชาวบ้านเดือดร้อนอะไรขาดอะไรโคลนตักออกมาหมดหรือยัง ก็พลเอกณัฐพลใช่ไหม มีปัญหาชายแดนก็พลเอกณัฐพลใช่ไหม ทำไมไม่ให้เขาเป็นรัฐมนตรี เขาไม่ได้อยากเป็นหรอกรัฐมนตรีแต่เขาต้องการอำนาจรัฐมนตรีเพื่อทำงาน ทำงานร่วมกับลูกน้องทหารทุกระดับชั้นของเขา นี่งานก็ไม่ทำอำนาจก็ไม่ให้เขา วันนี้ไปเยี่ยมทหาร พิชิตชัยมงคลขึ้น Facebook เลย บอกว่าอย่าทำหน้าที่แค่ไปเยี่ยม หน้าที่ของรัฐ ไม่ใช่ออกงานแค่เยี่ยมผู้บาดเจ็บ แต่ต้องมีมาตรการเชิงรุก ป้องกันไม่ให้มีการรุกล้ำอธิปไตยของประเทศไทย กัมพูชาวางทุ่นระเบิด รัฐบาลไทยทำได้แค่เยี่ยมทหารบาดเจ็บอย่างนั้นเหรอ ทหารไทยต้องตอบโต้โดยไม่ต้องสนรัฐบาลได้แล้วครับ ประโยคสุดท้ายขออนุญาตยังไม่เห็นด้วย ทหารไทยไม่ใช่ นักแสดงในภาพยนตร์ละครของฉลองภักดีวิจิตร เขาไม่เน้นระเบิดภูเขาเผากระท่อมง่ายๆหรอกครับ เขาเป็นทหารมีสติมีความรู้ เขารู้ว่าสถานการณ์ใด ควรรบด้วยอาวุธแบบใด ให้อำนาจพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์สิครับ วันนี้ตั้งท่านเป็นรัฐมนตรีกลาโหมได้เลย นำความขึ้นกราบบังคมทูลได้เลย เวลาที่เขาคุย เจ บี ซี จี บี ซี เขาจะได้คุยได้ ในฐานะรัฐมนตรีที่มีอำนาจเต็ม ไม่ใช่แค่รัฐมนตรีช่วย ถ้าไม่มีสติปัญญาจะช่วยประเทศชาติก็ตั้งท่านไปช่วยประเทศชาติซะหยุดเห็นแก่ตัว เพราะฉะนั้นทหารเขารู้สถานการณ์เขาตรึงสถานการณ์มาโดยตลอดเขารู้ทันกัมพูชาเสมอเขาไม่เคยยอมให้ประเทศชาติเสียเปรียบ รัฐบาลสิ ออดอ้อนออดสออังเคิลข้าอยากได้อะไรก็ยกหูมา อีห่าจิก ใครพูดอ่ะ <laughs>